สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมไม่เปิดหน้านะครับ ว่าไม่รู้อะไม่อยากเปิดหน้าครับ ไม่รู้ทำไมนะครับ ก็อย่างที่เห็นในโพสต์นะครับ ผมกลับมาทำคลิปยาวแล้ว เพราะคอนเทนต์คลิปสั้นเนี่ยมัน ผมว่าคลิปสั้นมันทำค่อนข้างไม่ได้ยากขนาดนั้น แต่ก็ยากอยู่ ว่ามันมีเวลาจำกัดนิดหนึ่งไงครับ อันนี้เป็นเกมทายธงชาตินะครับ ประเทศ โอเค อันไหนยากๆ แน่นอนว่าแอฟริกานะ
เปิดบัญชีกับ Ripple
โอเค เล่น อันนี้ง่ายๆครับแอฟริกาใต้ อันนี้แถบแอฟริกานะครับ เพราะว่าแอฟริกาหลายคนประเทศนี้หลายคนเขาจะไม่ค่อยรู้จักกัน โอ้ ผมพูดติดขัดมากเลยครับ อันนี้ผมไม่ค่อยรู้ อันนี้ไหมเอาถูก อันนี้อียิปต์อียิปต์อยู่นี่ โมร็อกโกครับ ไนจีเรีย ผมเก่งไหมครับ เคนยา อันนี้ น่าจะอันนี้ ผิด ผิดครับ อันนี้ ผิด โอ้ผมผิดเยอะอยู่นี่หว่า อันนี้ซูดานครับ โซมาลีปะไม่ใช่ ไม่น่าใช่แองเจเลียกาน่า ใช่กาน่า โอเค โมซัมบิกปะอ้าวถูกเฉย อันนี้ผมมั่ว อันนี้เลโซโทใช่ ชื่อคุ้นๆอันนี้ตูนิเซียปะอ้าวโซมาลีเออ ผมลืมได้ไงประเทศนี้ผมก็ว่าอยู่ธงเคยเห็นธงอันนั้นเยอะนะครับ ประเทศเมื่อกี้ แต่บางคนอาจจะไม่เคยเห็นเลยนะครับ โอเคมาต่อ เออแบตจะหมด เดี๋ยวชาร์จแป๊บหนึ่งครับ โอเคมาต่อครับ น่าจะอันนี้ อันนี้ เอ๊ะ ไม่น่าใช่คองโก เอ้า คองโกเหรอโอ้ลิเบีย กินี อันไหนดี อันนี้ อันนี้ โอ้โห คะแนนลดไปเยอะเลย อ้าว ถูก อันนี้ยูกันดาครับ จึ๊บ เอาผิด เอาแองเจเลียเหรอ ใช่เหรอ อันนี้ไหม เออ ถูก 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 ไม่ใช่ตูนิเซียแน่นอน บารากัสการ์ไม่ใช่ มีสองอันนี้ อันไหน อ้าว กดไปแล้ว อ่ะ เอา ไม่ใช่อันนี้เหรอ อันนี้เหรอ เออ ผมงงอะไรเนี่ย อ่ะ เออ เอโกลา เซ <laughs> พูด ไม่รู้ เมื่อกี้ผมพูดอะไรไม่รู้เรื่องเลย อันนี้มาลีจำได้ เอ้า ไม่ใช่เหรอ แกมเบีย ไม่ใช่ คองโก คองโก อ๋อ อันนี้ไม่ใช่เซเชลแน่นอนครับ ผมรู้จักประเทศเซเชลนะ มันจะสายรุ้งเลย เออ อันนี้ เอาถูกเฉย มาลาวี อันนี้ เซเชล มาดากัสการ์อันนี้ธงมาดากัสการ์ผมเพิ่งรู้ โอ้ อันนี้ไนเจอร์นี่ดูชื่อไม่เหมาะกับพวกในแอฟริกานะครับ เพราะงั้นน่าจะต้องตัดอันนี้ไปหรือเปล่า อ้าวถูก มั่ว มั่วถูกอีกแล้ว ที่ ซูดานใต้ โอ้โห มันยากอย่างนี้เนี่ย เอ้า อันนี้มา แซมเบียเหรอ ไนเจอร์ โอ้ ผมไม่น่าเลือกกันยากเลย เหลือ1คะแนนละ โหยสี มันมีธงนี้อ่ะ มั่วถูกอีกแล้ว ผมก็ไม่ได้เก่งขนาดนั้นนี่หว่า อันนี้ โอ้โห อันนี้ไม่ใช่เมดินนะครับ เบนินต้อง ไม่ใช่ธงอย่างเงี้ยจำได้มันมีสีอะไรไม่รู้ อันนี้เริ่มรับยากแล้วเหรอ แองโกลา ซูดานใต้ เอาถูก ถูกอีกแล้ว เอ๊ะมันเอาอันซ้ำมาเปล่าวะ มาลีเอาอันซ้ำมาจริงด้วย มายอต มั่ว อันนี้เหรอ อ๋อ มาลาวี มั่วโคตรเลย โอ้ย ไม่น่าเลือกอันยากเกินเลย กินีปะอ้าว บอสวานา อันนี้ ผมไอประเทศที่มีแบบคล้ายๆตาอยู่ตรงกลางมันจะเช่ยาวๆหน่อย เฮ้ย อันนี้เหรอ อันนี้แกมเบีย โอ้ยยากจังวะ อ่ะอันนี้ชิเซเชลโอชิลีเฉยเลยเซเชลอันนี้ไม่ใช่เมดินนะครับ โคโมโร อันนี้เอ้าแซมเบีย มั่วมั่วมาก มายอด มายอด โอ้โห0 คะแนน เฮ้อ อันนี้ปะ มายอดเหรอมายอด ธงเมื่อกี้มันมีจริงด้วยเหรอ สุดานใต้ปะ มาลาวี แองโกลาโอ้โห สุดานใต้อ่ะมั่วจิบูรี ผมอ่านชื่อหลายประเทศผิดเลย ขอโทษด้วยนะครับผมไม่รู้จริงๆไม่ใช่แอฟริกากลาง เอ้าถูก โอ้อันนี้ ยากมาก โอ้ยเลือกมั่วนะเอา โตโก้เอาถูก อันนี้ไม่ใช่เมดิน สุดานใต้ใช่จำได้สุบาสุเอาติดลบ1 คะแนน เพิ่งเห็น อันนี้เมดิน อันนี้ผมเมื่อกี้ผมจำได้ดีเลย อันนี้ อันนี้ โอ้เอ้าชาติเหรอ โอ้ยธงประเทศชาติ จุ๊บ ชาติผมรู้จักนะครับแต่จำธงไม่ได้ จะจบอยู่แล้วเล่นต่อเถอะ บอสวานา เคนยา โอ้โห อะไรวะผมว่าแล้วปวดหัว ไม่น่าเลือกแอฟริกาเลย อันนี้ แอฟริกากลางเป็นแบบนั้นเหรอ แกมเบีย อันนี้โอ้โห คะแนน1 <laughs> โอ้โห ไปอันอื่นอันนี้ยากเกินครับ เอาอะไรดี เอเชียเลื่อน
เปิดบัญชีกับ Liberator
เอเชียนี่ง่ายหน่อย เอเชียน่าจะง่ายกว่าแอฟริกาเยอะเลย เนปาล ฮ่องกง มาเลเซีย ไอบังกลาเทศ ญี่ปุ่น อันนี้ปะเอากาตาร์กาตาร์เออ ลืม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  อันนี้ฟิลิปปินส์ ซาอุดีอาระเบีย แล้วก็เกาหลีใต้ ปากีสถาน จีน อันนี้ ไทยครับ ไม่ใช่เหรอ อิหร่าน อิหร่านจำได้แล้ว เกาหลีเหนือ อินเดีย สิงคโปร์อันนี้ไม่รู้อ่ะ อันนี้โอเค เวลโอเค เวียดนาม อินโดนีเซีย ไต้หวัน อันนี้ไม่รู้ รู้เลย เออจำได้เลยจำได้ อันนี้ ใช่แล้วใช่ใช่เมียนมา มาลดีฟ โอมานหรือเปล่า โอมานอ่ะไม่ใช่ อันนี้ จอร์เจีย อันนี้ เยเมนปะไม่ใช่ อันนี้ เขาเลบานอน ใช่ใช่ใช่จำได้จำได้ อันนี้ผมไม่ใช่ อันไหนวะ อันนี้อ่ะจอร์แดน จอร์แดนแบบนี้เหรอ อันนี้ไม่ใช่ มันไม่ใช่ประเทศเหรออันนี้ อันนี้ปะอันนี้ อัฟกานิสถาน โอ้พูดมั่วเลย โอ้ อันนี้ไม่รู้เกาะคริสต์มาสไม่น่าใช่ เติร์กเมนิสถานใช่ มันจะใช่ ดูจากรูปร่างธงนะครับ อันนี้ โอมานโอมาน โอเค โมร็อกโก เอ้ย อะไรนะ เมื่อกี้อ่านไม่ทันคาซัคสถานศรีลังกาศรีลังกาอยู่นี่ โอเค ภูฏาน อันนี้ปะเออ ว่าแล้วไม่ใช่ อันนี้ ใช่ อิรัก เยเมน ไม่ใช่ลาว อาร์เมเนีย มาเก๊าเปล่าวะอ้าวถูก ถูก โอ้โห ถูกได้ไงเนี่ย เกาะคริสต์มาส เอ้าถูก เกาะคริสต์มาส กัมพูชา เออ ไม่ใช่บังกลาเทศ อันนี้แหละ เฉียลาว บรูไน อันนี้ ไม่ใช่เกาะคริสต์มาสทดต่อไปแล้ว มีแค่อันนี้กับอันนี้ ได้ 37 ครับ ไปอันอื่น เอายุโรปแล้วกัน
เปิดบัญชีกับ
ยุโรปนี่ผมรู้จักแหละ โอเคมา ยุโรป เอากดเข้ามาแล้วมันกดทีเดียว เอาใหม่ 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 กด เมื่อกี้เหมือนเผลอ ผมเผลอกดสองรอบอะ โอเคมา สวิตเซอร์แลนด์ ฝรั่งเศส ตุรกี กรีซ อันนี้ไม่ใช่ไซปรัส เบลเยียม ฟินแลนด์ เยอรมัน โปรตุเกส สาธารณรัฐเช็ก สเปน เดนมาร์ก อิตาลี รัสเซีย นอร์เวย์ สวีเดน อังกฤษ ฮังการี โมนาโก โอ๊ย มัน โอ้ ทรงเหมือนอินโดนีเซีย ช่างมัน ลักเซมเบิร์กเหรอ ไม่ใช่ นี่เหรอ เซอร์เบีย มันคือเซอร์เบียเหรอ ไม่ ช่างมันเถอะ เกอร์ซี ถูกเฉย มั่ว ไอร์แลนด์ สโลวาเกียป่ะ ออสโตเนีย โครเอเชีย โอเค อันนี้ป่ะ อันนี้ โอเค ยูเครน เอาถูก ถูกเฉย แอลเบเนียครับ แอลเบเนียเปล่าวะ ผมอ่านผิดเปล่าวะ ช่างมันเถอะ ไม่เป็นไร อ่านผิดนิดหน่อยไม่เป็นไรหรอก อันนี้ป่ะ อันนี้ โอเค ไอซ์แลนด์ อันนี้ป่ะ โห เบลารุส อ๋อ โอเค เบลารุส อ่ะ <coughs> ผิด ผิดอีกอะ อันนี้ ไซปรัส อันนี้มันอยู่ในอิตาลีใช่ไหม หรืออะไร จำได้ แต่จำชื่อไม่ได้อ่ะ นคร อ๋อ นครวาติกัน อันนี้ เนเธอร์แลนด์ เนเธอร์แลนด์ปะวะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ อันนี้ เอาโซ อันนี้ออสเตรีย โอ้ เนเธอร์แลนด์ ใช่ โคโซโว เอ้า ไม่ใช่ โรมาเนีย โปแลนด์ เอสโตเนียเปล่า ใช่ หมู่เกาะ เอ้า ไม่ใช่เหรอ อันนี้ อ๋อ รัสเวีย บัลแกเรีย โคโซโว หมู่เกาะมันน่าจะเป็นหมู่เกาะ เอ้า ไม่ใช่เหรอ อันนี้ ฮะ อันนี้เหรอ มันมีจริงเหรอเนี่ย อันนี้ หมู่เกาะ อ้าว หมู่เกาะซะด้วย เป็นหมู่เกาะ เป็นหมู่เกาะ หมู่เกาะเฟน มั่ว มั่ว มั่วละ อันนี้ ถูกเหอะ โอเค เกาะแมน อันนี้ เกาะแมนปะ โมโลบา อันนี้ เกินซีเปล่า หมู่เกาะฟูโร เกาะแมน โอ้ โอ้โห ถึงว่ามีคนรีวิวบอกว่ามันยาก โอ้โห ก็ยากแหละ ก็ยอมรับว่ามันยากแหละ น่าจะอันนี้ปะ อ่ะ อันนี้เหรอ ไม่ใช่ยูเครน ไม่ใช่ฝรั่งเศส อันนี้ แต่ประเทศเมื่อกี้ไม่เคยเห็นธงเลยอะ อันนี้ หรือ อันนี้ปะ อันนี้เหรอ อ๋อ โคโซ 22 โอเค เล่นให้ครบเลยแล้วกัน อุ้ย จะ 20 นาทีเหรอ เผลอแป๊บเดียว งั้นคลิปนี้มีเท่านี้ก่อนดีไหม งั้น speedrun อันนี้เลยแล้วกัน อเมริกาเหนือ
เปิดบัญชีกับ Clip Creator
โอเค มา ผมจะเล่นแบบเร็วๆ สหรัฐนะครับ โอเค เม็กซิโก ทุกคนน่าจะรู้จักหมดแล้ว แคนาดาเมื่อกี้ เปล่าวะ ลืมแล้ว ช่างมันเถอะ จาเมกา แป๊บเดียวผมลืมเลยว่าผมตอบอะไรไปเมื่อกี้ ปึ๊บ อันนี้เหรอ โอเค ผมจะไม่พูดเลยแล้วกัน กดอย่างเดียวเลย อันนี้ ถูกซะด้วย ปานามาเปล่า พูดไปเถอะ เดี๋ยวมันแบบ คลิปนี้มันร้างเกิน เงียบ เงียบกริบเกิน อันนี้แหละ อันนี้ คิวบา กรีนแลนด์ อันนี้เหรอ อันนี้อ๋อ เออ อันนี้ จุ๊บ จุ๊บ ถูก โอเค เริ่มมาระดับยากแล้วแป๊บเดียว โอ้ อันนี้เหรอ อันนี้ โอ้ เออ เอาไม่ใช่อันนี้เหรอ อันนี้ โอ้ย หัวร้อน ฮะ ไม่เคยเห็นเลยบรีส จุ๊บ อันนี้บรีส มั่ว มั่ว เอาถูก โอ้ย2 คะแนน ทำไมอเมริกาเหนื่อยยากอ่ะ อันนี้ นึกว่าจะง่ายอันนี้ จึ๊บบรีสเหรอ ก็โอ้ย เฮติ อ๋อ เฮ้ย ฮะ มันฝรั่งเศสเลยเหรอ อันนี้ ฮะ ท่องเหมือนกันแล้วใครจะไปรู้อ่ะอันนี้ อันนี้ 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 โอ้ติดลบ3 คะแนน จบคลิปไม่ไหวแล้ว